ตัวนี้เป็น iMac ปี สองพันสิบสอง นะครับ การใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์พกพานะครับ แฟลชไดรฟ์ Sd card นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ทุกพอร์ตทุกฟังก์ชันก็ถือว่าโอเคนะครับ มีตัว อะแดปเตอร์นะครับ นี่ครับ Sd card สำหรับกล้องหรือว่า อุปกรณ์อื่นๆนะครับสำหรับตัว micro Sd card ก็ใช้ตัวการ์ดอ่านได้นะครับ ใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ การ์ดมือถือต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้สำหรับคนที่ต้องการ โอนถ่ายข้อมูลมาไว้ใน iMac นะครับ ซึ่งใช้งานได้ดีนะครับ การเปิดความเร็วต่างๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับที่ ถือว่าน่าใช้สำหรับเราสำหรับ iMac ปี สองพันสิบสอง นะครับ นะครับ ก็ให้เพื่อนได้ดูเผื่อว่าใครกำลังสนใจ iMac รุ่นเก่านะครับ ใช้งานทั่วไป เก็บข้อมูล ต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ยังเป็น hard disk อยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะ